สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ พี่ป้าน้าอานะครับ พี่เจมส์นะครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขา 3 อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับนะวันนี้นะครับพี่เจมส์จะพามาอัปเดตนะครับรถไถหน้าร้านนะครับ ในราคาเริ่มต้นที่ 95,000 บาทไม่ถึงแสนนะอ่ะ95,000 บาทไม่ถึงแสนนะครับนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับนำเสนอนะครับหนึ่งคันนะครับคูโบต้า B 2140S นะครับคันนี้นะครับ คันนี้ได้ใบดันนะครับ ได้ใบดันพร้อมหางตัดหญ้ามือสองนะอ้าวในราคาสบายกระเป๋านะครับนะในราคาสบายกระเป๋านะครับนะ สวยๆครับรถคันนี้สวยๆนะครับนะ สวยๆคันนี้นะครับ คันนี้นะครับเปิดราคาไว้ที่นะครับ 179,000 บาทนะครับ เฉพาะไลน์นี้นะครับ เอาไป 170,000ถ้วนนะครับ เอาถ้วนนะ เอาถ้วนนะ อุปกรณ์เป็นใบดันกับตัดหญ้ามือสองนะครับ คันนี้นะอ้าวคันนี้คันนี้ คันนี้นะครับ มาอีกหนึ่งคันนะครับ ขายถูก คันนี้ขายถูกเก่าญี่ปุ่นนะครับคูโบต้าทันชัย L1 20 คันนี้นะครับอ้าวคันนี้ 95,000นะ คันนี้ 95,000 ใครที่กำลังมองหารถไถราคาไม่ถึงแสนนะครับ พร้อมใช้งานอ้าว คันนี้ได้ตัดหญ้าไปด้วยนะครับ ตัดหญ้าตาหุยนะอ้าวระบบต่างๆใช้งานได้ดีนะครับ รถก็มีรั่วซึมบ้างตามอายุนะครับย้ำอีกครั้งนะครับ 95,000 บาทไม่ถึงแสน ไม่ถึงแสนนะครับ มาอีกหนึ่งคันนะครับนะคูโบต้า 3408 นะครับ คันนี้นะครับนะ L34 หลังคาแดงนะครับ คันนี้ขออนุญาตขายตามสภาพนะครับ คันนี้อุปกรณ์นะครับ มีใบดันกับผาน 5 นะครับมีใบดันกับผาน 5 นะครับ ในราคาสบายกระเป๋านะครับ ครบจบนะครับนะ165,000 บาท รถปี 51 นะครับนะ สำหรับใครที่มองหารถ 40 แรงอยู่คลิปนี้ไม่ควรพลาดนะครับ 40 แรง40 แรงราคาเบาๆนะครับ คันนี้นะครับ คันนี้ได้อุปกรณ์นะครับ ใบดันกับผาน 6 นะครับ ในราคานะครับ 359,000 บาทนะครับ รถจดทะเบียนปี 61 นะครับนะสวยๆนะครับ ตัวรถสวยๆ 40 แรงนะครับ มาอีกหนึ่งคันนะครับ รถ 32 แรงนะครับ คันนี้สวยๆขอบอกว่าสวยนะ 32 แรงคันนี้นะครับ อุปกรณ์เป็นใบดันกับผาน 5 นะครับ รถสีเดิมสวยๆนะ รถสีเดิมสวยๆนะครับนะ รถคันนี้จดทะเบียนปี 63 นะครับ พี่เจมส์เสนอขายเพียงนะครับ 339,000 บาท อุปกรณ์เป็นใบดันกับผาน 5 นะครับ มาอีกหนึ่งคันนะครับ อีกหนึ่งคัน คันนี้เป็น 32 นะคันนี้เป็น 32 แรงนะครับ เขาติดสติกเกอร์ผิดนะครับ คันนี้นะ 32 แรงนะ 32 แรง ใบดันชุดใหม่นะใบดันชุดใหม่ 32 แรง ใบดันชุดใหม่นะครับ ใครซื้อไปรอเลยนะครับ ใครซื้อไปรอเลยนะ สติกเกอร์ 40 แต่รถ 32 แรงนะ รถ 32 แรง พี่เจมส์เสนอขายเพียงนะครับ 319,000 บาท อุปกรณ์เป็นใบดันกับผาน 5 นะครับนะ หางตัดหญ้าสวยๆนะครับคมๆนะครับ มีจำหน่ายนะ ใครสนใจทักมามีทุกขนาดนะครับนะมาอีกหนึ่งคันนะครับคูโบต้า L 3218 SP ตัวท็อปอ้าวตัวท็อปนะว่าไปคันนี้ตัวท็อปนะครับคันนี้ตัวท็อปรถจดทะเบียนปี 64 นะครับพี่เจมส์เสนอขายเพียงนะครับ 329,000 บาทนะครับ อุปกรณ์เป็นใบดันกับผาน 5 นะครับ ตัวรถสวยๆนะ ตัวรถสวยๆชั่วโมงน้อยๆนะครับมาอีกหนึ่งคันนะครับ 32 แรงคันนี้ขายถูกอ้าวคันนี้ขายถูกนะคันนี้ขายถูกอุปกรณ์เป็นใบดันกับผาน 3 นะครับรถจดทะเบียนปี 61 นะครับพี่เจมส์ขายถูกนะครับ 269,000 บาทอ้าวถูกแบบนี้นะครับถูกจริงนะครับถูกจริงส่งจริงนะครับใบดันกับผาน 3 นะครับคูโบต้า L 3218 DT DT นะรถ DT นะมาอีกหนึ่งคันนะครับนะคูโบต้า L 4018นะพร้อมใช้นะพร้อมใช้นะครับรถสวยๆพร้อมใช้นะครับนะรถสวยๆพร้อมใช้นะครับรถคันนี้จดทะเบียนปี 63 นะครับพี่เจมส์เสนอขายเพียงนะครับ 349,000 บาท อุปกรณ์เป็นใบดันกับผาน 5 นะครับนะมาอีกหนึ่งคันนี้อยากให้ชมนะครับรถ 32 แรง 500 ชั่วโมงคันนี้ 500 ชั่วโมงนะคันนี้ 500 ชั่วโมงสวยๆนะครับนะ500 ชั่วโมงสวยๆนะครับคันนี้นะครับ คันนี้จดทะเบียนปี 64 นะครับพี่เจมส์เสนอขายเพียง 339,000 บาท อุปกรณ์เป็นใบดันกับผาน 5 นะครับนะอย่าลืมนะครับเดือนนี้พี่เจมมีโปรโมชั่นหางตัดหญ้านะครับส่งฟรี 100 กิโลเมตรแรกนะครับนะมีทุกไซส์ทุกขนาดนะครับส่งฟรี 100 กิโลเมตรแรกนะครับแบรนด์สยามสโตล่านะต้องย้ำว่าแบรนด์สยามสโตล่านะครับส่งฟรีนะครับ100 กิโลเมตรนะครับ สวยๆนะครับใครสนใจรถนะครับก็สามารถทักพี่เจมใต้คลิปได้นะครับเบอร์โทรพี่เจม 083-538-8071 ไปละครับ